ความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและเป็นครอบครัวของเป๊กสัณณ์ชัย และครอบครัวของธัญญ่าทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและอยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้มีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และเป็นครอบครัวอย่างเป็นทางการของเป๊กกับครอบครัวของธัญญ่าที่แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนรักเพื่อนร้องแต่เป็นความสัมพันธ์ที่มีความหมายและความรักที่แท้จริง ในงานวันเกิดของธัญญ่าที่เป็นงานที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวของเป๊ก และธัญญ่าไม่ได้หมดหายไปยังคงอบอุ่นและเป็นครอบครัวเหมือนเดิม ภาพที่เป๊กและครอบครัวของธัญญ่าเข้ามาเล่นร่วมกันทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ ที่รวมกันมามีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและเป็นครอบครัวที่แท้จริง แต่ที่น่าสนใจคือภาพของน้องลียาลูกสาวของเป๊กกับคุณพ่อที่เป็นภาพที่น่ารัก และเป็นที่โฟกัสของหลายคนมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างลูกและพ่อไม่ได้หมดหายไปยังคงมีความรักและความสนิทสนมอยู่เหมือนเดิม ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและอยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้ และยังมีภาพของเป๊กกับคุณพ่อและคุณแม่ของธัญญ่าที่ยังคงสนิทสนมและอบอุ่นเหมือนเดิม ทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนรักเพื่อนร้องนี้ไม่ได้หมดหายไปยังคงมีความรักและความสนิทสนมอยู่เหมือนเดิม งานวันเกิดของธัญญ่าทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและอยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้มีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและเป็นครอบครัวที่แท้จริงทำให้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนรักเพื่อนร้องนี้ไม่ได้หมดหายไปยังคงมีความรักและความสนิทสนมอยู่เหมือนเดิม ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและอยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้ คุณคิดยังไงกับความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและเป็นครอบครัวนี้คุณเห็นว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริงหรือเป็นเพียงความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนรักเพื่อนร้องเท่านั้นมีความคิดเห็นอย่างไรกับความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนรักเพื่อนร้องแบบนี้มาฝากความคิดเห็นให้กับเราในการค้นหาความจริงและความสัมพันธ์ที่แท้จริงกันเถอะ